รู้ได้หมายแรกครับตาดูหูฟังมือเตรียมบ้างครับหมายแรก
ยังไหม
อ้าวระวังครับโอ้เดี๋ยว
เลือกเลยครับสองดอก
ลงเลยจ้ะ
สองดอกครับ
หมายเลขแรกรู้แล้วครับแล้วหมายเลขครับ หมายแรกหมายเลข9เอ้ย 29 ครับโอ้โห
สองดอกพี่ สองดอกพี่ดูป้ายดิ
หมายเลข 29 29 ครับ
พี่ซื้อสองดอกพี่เอาไปสาม
ตามนะ
ด้านในครับด้านใน
หมายเลขต่อไปลงมาหนึ่งลูกครับใครก็ได้
ครับผมเข้าไปใกล้
จกมาหนึ่งลูกทำนะมาหนึ่งลูกมาจากนั่นแหละครับนะ
ครับผมแต่สองลูกนี่เอาไปตัวหนึ่ง เอาปลาป้ายลงไปแล้วเล็งลูกโป่งดิโอ้โหยังนะคะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขอะไรครับ หมายเลข24
เออ เอามาเลือกเองครับสองดอกเลือกเลย
24 มีระหว่างครับหมายเลข 24 ครับ หนูขอพี่ขอลูกครับลงมาเลย
แต่สองลูกก็ได้เลยในอย่างเงี้ยหนึ่งตัวครับ
รถต่อหมายเลขต่อไปครับหมายเลขครับนะ หมายเลข
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
25
เอาละครับแต่สองลูกเลือกเอาโอ้โหยังนะครับสองดอก 20 บาทครับแต่สองดอกเลือกเลย
25 25 ครับ 25มีระหว่างว่าไง
มาได้เลือกได้นะจ๊ะสองดอก20ครับแต่สองดอกนี้เลือกเลย
25 จ้ะนะ รถต่อหมายเลขต่อไปครับหมายเลขครับ
มาได้เลือกได้เลยครับผู้หญิงเด็กฟ้าในได้
สลอนะลูก นะไม่ได้นะ
แต่สองดอกอยากได้อะไรเลือกเอา
หมายเลข
เลือกเลยลูกหยิบได้เลย
17หมายเลข17ครับแล้วมีระหว่างฮะ17ครับนะ
<laughs> เรียบร้อยได้หนึ่งตัวค่ะ
รถต่อหมายเลขตัวต่อไปครับเอาอะไร
สองดอก20ครับแต่สองลูกเลือกเลยนะคะ
นี่ไง หมายเลขหลักเดียวเบอร์ 7เบอร์ 7ครับเบอร์7 ครับนะ
มาได้เลือกได้ครับสองดอก 20 บาทอยากได้ตัวไหนเลือกเลยนะคะ เลือกเองครับสองดอกครับ แต่สองลูกนี้เลือกเลย
หนูอีกหนึ่งลูกครับรู้ไหน
20 บาท
จกมาหนึ่งลูกครับ
ใช่ครับตามป้ายเลยพี่ไม่ต้องกลัวผมมีชัดเจนแล้ว
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข27
อ้าวใครคนปลาเลือกเองสองอันเข้าไปใกล้ๆเด็ก
27 มีระหว่างครับหมายเลข27 ครับนะ
ยืนด้านในลูก
ยังไงโทษที
โอเคแต่สองลูกคือเอาไปตัวหนึ่ง
27นะ รถต่อหนึ่งลูกคุณเธอลองกันหน่อยนะ
หมายไม่เอาสิ น่ะยังครับเข้าช่องไปแล้ว
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลขครับหลักเดียวเบอร์เลอร์เลยฮะ 8 หมายเลข 8 ครับเบอร์8นะหมายเลข8จ้ะนะ
แต่สองลูกอยู่ได้อะไรเลือกเอา ไปได้เลือกได้ครับสองดอก20 บาทจ้าแต่สองลูกเลือกเลย
รถต่อหมายเลขตัวต่อไปครับ
ครับผู้หญิงเด็กฟ้าในได้นะครับแต่สองดอกอยู่ได้ตัวไหนเลือกเอาเลยนะคะ
สุดรอ หยิบมาหนึ่งลูก หมายเลขตัวต่อไปหมายเลข2หลัก2ตัวหมายเลข26 26ครับนะใครเป็นไกโกยกมือสูงนะครับหนึ่งลูก รถต่อหมายเลขต่อไปครับหมายเลขครับ
หมายเลข10
2หลัก2ตัวอ้วนผอมคุณพี่เบอร์10เบอร์10หมายเลข10ครับนะ หมายเลข10จ้ะ อีกสักทีหนึ่งสุดหล่อ
มาได้ครับสองดอก20 บาทพี่แต่สองดอกนี้เลือกเลย
หมายเลขตัวต่อไปครับนะหมายเลขครับนะ
ลูกดอกเลือกเองนะแต่สองดอกสองลูกเลือกเอา
หมายเลข2หลัก2ตัวหมายเลข18 ปิ
ได้นะคะสองดอกได้เลยค่ะ20
โอ
บาทแต่สองลูกนี้เลือกเลย
หลังบ้านของเธอเห็นไหม จบเกมหมายเลข18ครับด้านไหน มาชูมานะ นั่นแหละ ชูมาเลยครับ หมายเลข25เบอร์10 29และหมายเลข